เฮลิคอปเตอร์ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมด้านการบินที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อทำสิ่งที่ยากจะเป็นไปได้ในอดีต การบินขึ้นลงแนวดิ่งความสามารถในการลอยอยู่กับที่และการบินในพื้นที่แคบคือสิ่งที่เครื่องบินปกติไม่สามารถทำได้ แต่ทุกยุคทุกสมัยก็ยังมีการพัฒนาและค้นหาความเป็นไปได้ใหม่ๆหนึ่งในโครงการที่น่าสนใจที่สุดในโลกเฮลิคอปเตอร์สมัยใหม่ก็คือ AVX Aircraft Compound Coaxial Helicopter ผลงานของบริษัท AVX Aircraft จากสหรัฐอเมริกาที่มุ่งสร้างเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ที่ล้ำสมัยทั้งด้านเทคโนโลยีและประสิทธิภาพ สิ่งแรกที่ทำให้หลายคนหันมาสนใจเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ก็คือการออกแบบแบบ Coaxial Rotor หรือใบพัดแกนร่วมซึ่งเป็นการวางใบพัด2ชุดซ้อนกันในแนวดิ่ง หมุนสวนทางกันข้อดีคือสามารถลดปัญหาแรงบิดที่เฮลิคอปเตอร์ทั่วไปต้องแก้ด้วยใบพัดหางทำให้ AVX Compound Coaxial Helicopter ไม่ต้องใช้หางแบบดั้งเดิมลดน้ำหนักและเพิ่มความปลอดภัยในสภาพแวดล้อมที่มีพื้นที่จำกัด อีกทั้งยังให้แรงยกมากขึ้นทำให้บินได้เสถียรและควบคุมง่ายกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป นอกจากนี้ AVX ยังไม่ได้หยุดแค่การใช้ใบพัดแกนร่วม แต่ยังเพิ่มระบบ compound เข้าไปนั่นหมายถึงการติดปีกข้างเล็กๆ และพัดแบบ duct fan สองข้างที่ท้ายลำเพื่อช่วยเพิ่มแรงขับไปข้างหน้า ส่งผลให้เฮลิคอปเตอร์สามารถทำความเร็วได้สูงกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปที่มักจำกัดอยู่ราว 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ AVX ตั้งเป้าว่ารุ่นนี้จะทะยานไปได้ถึงกว่า 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งใกล้เคียงกับเครื่องบินใบพัดขนาดเล็กเลยทีเดียว การพัฒนาในลักษณะนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อความเร็วเท่านั้น แต่ยังเป็นการตอบโจทย์การใช้งานทางทหารและกู้ภัยที่ต้องการความยืดหยุ่น เฮลิคอปเตอร์ของ AVX ถูกออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติการได้ในหลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงกำลังพล การโจมตี การลาดตระเวน หรือแม้แต่การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก จุดเด่นอีกอย่างคือการลดเสียงรบกวนจากการบิน ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในภารกิจทางทหารที่ต้องการความลับและการพรางตัว ถ้าเรามองไปที่รายละเอียดการออกแบบ จะเห็นว่า AVX Compound Coaxial Helicopter มีรูปร่างกระทัดรัดแต่แฝงด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ระบบควบคุมการบินสมัยใหม่ช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้นสำหรับนักบิน แม้ในสภาพอากาศที่ท้าทายการออกแบบห้องนักบินยังรองรับเทคโนโลยีเอวิโอนิกล้ำสมัยที่เชื่อมโยงกับระบบเครือข่ายดิจิทัล เพิ่มศักยภาพในการสื่อสารและการควบคุม ความน่าสนใจอีกอย่างคือความคุ้มค่าในการใช้งาน บริษัท AVX ตั้งใจให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงและการปฏิบัติการ เมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นดั้งเดิม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของกองทัพหรือองค์กรที่ต้องการลงทุนในยานบินลักษณะนี้ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเฮลิคอปเตอร์แบบ compound และ coaxial ถึงได้รับความสนใจมากขึ้นในยุคนี้ คำตอบคือมันรวมเอาข้อดีของทั้งเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินเข้าด้วยกัน เฮลิคอปเตอร์ทั่วไปบินได้ในพื้นที่แคบแต่มีข้อจำกัดด้านความเร็วและระยะทาง ส่วนเครื่องบินบินได้เร็วและไกลแต่ไม่สามารถขึ้นลงในพื้นที่จำกัดได้ แต่ AVX Compound Coaxial Helicopter กลับออกแบบมาเพื่อรวมคุณสมบัติเด่นของทั้งสองเข้าด้วยกัน เป็นการสร้างความสมดุลระหว่างการเคลื่อนที่ ความคล่องตัวและความเร็ว ไม่เพียงเท่านี้ AVX ยังเล็งเห็นการใช้งานในอนาคตที่อาจขยายไปสู่ภาคพลเรือน เช่นการขนส่งทางอากาศระยะไกลการแพทย์ฉุกเฉิน หรือแม้แต่การขนส่งผู้โดยสารในเมืองใหญ่ที่กำลังเติบโต การออกแบบที่กระทัดรัดและเงียบกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป อาจกลายเป็นคำตอบของการเดินทางในยุคที่เมืองเต็มไปด้วยความแออัด หากมองในแง่เทคโนโลยีแล้วเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาอากาศยานแนวดิ่งในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่เพียงเพราะรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัย แต่ยังเป็นเพราะแนวคิดการรวมพลังงานและการออกแบบที่ชาญฉลาดเข้าด้วยกัน มันคือสัญลักษณ์ของอนาคตที่เราจะได้เห็นยานบินที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ปลอดภัยขึ้นและตอบโจทย์หลากหลายความต้องการมากขึ้น สำหรับแฟนๆ การบินและผู้ที่ติดตามนวัตกรรมด้านอากาศยาน เฮลิคอปเตอร์ AVX Aircraft Compound Coaxial จึงไม่ใช่แค่โครงการทดลองแต่เป็นการปูทางสู่ยุคใหม่ของเฮลิคอปเตอร์ ที่อาจเปลี่ยนวิธีการบินและภารกิจทางทหารรวมถึงพลเรือนไปอย่างสิ้นเชิง AUTO EMPIRE ของเราจึงอยากนำเรื่องนี้มาเล่าให้แฟนๆ ได้เห็นภาพถึงอนาคตที่กำลังจะมาถึง และไม่แน่ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราอาจได้เห็นเจ้าเครื่องบินล้ำสมัยนี้บินอยู่บนท้องฟ้าจริง ไมยมก